สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้ผมตระกูลลินมิตรและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนนะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับ Ford Ranger รุ่น XLT เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร เกียร์ AT 6 Speed นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นย่อยที่ได้รับการ Minor Change ตั้งแต่เมื่อปลายปี 2020 นะครับแต่ว่าเราก็เพิ่งจะนำมาพูดคุยกันนะครับจริงๆแล้วสเปคอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของหน้าตาตัวรถมีการทำให้มันสดใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็รุ่นนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเป็นรุ่นที่ราคาไม่ถึง 900,000 บาทนะครับก็คือ 899,000 บาทนะครับออปชั่นฟีเจอร์ต่างๆถือว่าเป็นรถที่จับต้องได้ง่ายแต่อะไรบ้างที่ขาดหายไปที่ยังไม่ใส่มานะครับแล้วมีอะไรที่พอจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้นอกเหนือจากนั้นรุ่นนี้ยังเป็น base ในการพัฒนา Ford Ranger FX4 Max ด้วยนะครับซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อต้นปี 2021 ที่ผ่านมานะครับโดยราคาของ FX4 Max นั้นราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับคิดดูซิว่าราคาที่ ถมขึ้นไปเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยเกือบ 900,000 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นี่จึงเป็นเหตุผลว่าฟีเจอร์บางอย่างใน FX4 Max ก็ยังไม่มีเหมือนกับพวก Wildtrak นะครับแต่สิ่งที่ FX4 Max มีเนี่ยเจ้าคันนี้ก็ไม่มีแล้วก็บางจุดนั้น Wildtrak หรือแม้แต่ Ranger Raptor เองก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้ XLT ในรุ่นนี้เนี่ยจึงเป็นรุ่นที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเพราะว่ามันมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันการปรับโฉมที่เกิดขึ้นจุดที่เด่นที่สุดก็คือกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าสไตล์สปอร์ตหน่อยนะครับแตกต่างจากของเดิมเลยแล้วก็มีการเล่นแถบด้วยงานที่เป็นโครเมียมอันนี้คือการตกแต่งในรุ่นที่เป็น XLT ถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยนะครับ ตรงขอบตรงนี้ก็จะเป็นคนละสี Wildtrak ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นสีแบบสีส้มหรือสีแดงนี่แหละนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็จะเป็นเฉดสีที่ปรับเปลี่ยนกันลงไปเรื่อยๆถ้าไม่นับ Ranger Raptor เพราะอันนั้นเขาจะเป็น FORD ใช่ไหมครับก็งานที่ตกแต่งเข้ามาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นงานที่ทำสีมานะครับแล้วก็มีอักษร Ranger นะครับยังคงอยู่อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเงานะครับเป็นดำเงาก็จะให้ความดุดันมากขึ้นสำหรับการ Minor Change ในครั้งนี้เจ้าคันนี้นะครับจะไม่มีไฟ Daytime Running Light แต่มองเผินๆเหมือนมีเพราะว่าเขามีการใช้แนวเส้นที่เป็นโครเมียม นี่นะครับ แต่ไม่ได้มี Daytime Running Light เหมือนกับพวก Wildtrak หรือว่า Ford Ranger รุ่น Limited ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีระบบเปิดปิดไฟหน้า auto ให้ด้วย แต่ว่ารวมแล้วเนี่ยในชุดโคมยังไม่ได้เป็นแบบ Full LED ยังไม่ถึงขั้นนั้น ในขณะเดียวกันโคมไฟท้ายด้านหลังก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน ยังไม่มี LED ยังเป็นหลอดไส้ทุกดวงนะฮะ ถือว่าเป็นความไม่ทันสมัยของ Ford Ranger ในปี 2021 นะครับ ในเรื่องของไฟท้าย แต่ที่เหลือนะครับ ไฟตัดหมอกยังมีให้แต่เป็นหลอดไส้อีก คือถ้าเป็น Wildtrak ถ้าเป็น Raptor เป็น LED แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ตัวรถปรับเปลี่ยนนะครับ บริเวณด้านหน้า ฝาโปร่งเหมือนเดิมนะครับ จุดต่างๆเหมือนเดิม จุดที่มีการปรับเปลี่ยนคือสีของล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ ยางหน้ากว้าง 265 ทำมาเป็นสีดำเงา นี่ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ตลาดนะครับ และตรงนี้เองที่มันเข้าชุดกันกับกระจังหน้าทำให้รถดุดัน ระบบห้ามล้อนะครับ ด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดรัมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ระยะความสูงจากพื้นถึง body นะครับ 230มิลลิเมตรถ้าเป็น FX4 Max เนี่ยเขาก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับ FX4 Max ก็จะกลายเป็น 256มิลลิเมตรแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนก็คือยกเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 160 แรงม้าของ XLT ออก แล้วก็ FX4 Max ไปยัด 2.0 ลิตร Bi-Turbo กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด แต่คันนี้ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอยู่นะครับ นี่ แล้วก็กระจกมองข้างก็ยังนะ ยังไม่ได้ไฟเป็น LED นะครับสำหรับไฟเลี้ยว ส่วนมือจับประตูเขาก็จะเป็นสีดำเงาหมดนะ นี่คือตัวที่แบบตกแต่งมาเพื่อแบบรับตลาด แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ ทรงรถก็ยังเหมือนเดิม นะฮะ จริงๆเอารุ่นเก่าไปเปลี่ยนกระจังหน้านี้ก็ได้ <laughs> เหมือนกัน ช่วงล่างด้านหน้าเป็นปีกนก 2 ชั้น ด้านหลังก็เป็นโช้คอัพ แล้วก็แหนบ นี่แหนบซ้อนนะครับ ให้ความนุ่มนวลดีนะครับจากการใช้งาน Ford นี่เป็นรถที่ เก็บอาการผิวถนนดีมากๆนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้นุ่มจนย้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยซับแรงสะเทือนได้ดีมากๆนะครับ เป็นรถกระบะคันหนึ่งที่ผมประทับใจช่วงล่างมากๆ แม้ว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรในเกรด XLT แต่บอกเลยว่าขับรุ่นไหนนะครับก็รู้สึกว่า feeling ช่วงล่างนั้นประทับใจเสมอนะครับ นอกเหนือจากนั้นพวงมาลัยนั้นได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย การซับแรงสะเทือน การควบคุม การใช้งานในเมืองแม้ว่ารถจะคันใหญ่นะครับ แต่ก็ยังให้ความเบามือในการใช้งานได้ดี การ control รถนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าขับในย่านความเร็วสูง หรือบางจุดที่เรารู้สึกว่าความเร็วอาจจะไม่มากมายนักสัก 80 นะครับ เรารู้สึกว่าพวงมาลัยที่มันต้องหน่วงน้ำหนักเนี่ยอยากให้มันหน่วงน้ำหนักมากขึ้นกว่านี้สักหน่อยหนึ่งของเดิมพวงมาลัยนั้น ตอนที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยจะให้ความรู้สึกควบคุมได้ดีนะครับ เก็บอาการดีแล้วก็มีความหนักแน่นตามสไตล์ของพวงมาลัยที่เป็น rack and pinion แบบไฮดรอลิกนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ความเบาได้ความสบายมากขึ้น แต่ว่าบางช่วงบางย่านเท่านั้นนะครับที่รู้สึกว่าอยากได้ความหนักแน่นเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ เสาอากาศนะครับยังไม่ได้เป็นแบบ shark fin นะครับแต่ว่าสิ่งที่ตัวรถติดตั้งมาให้คือมีไฟที่หัวเก๋งนะครับนอกเหนือจากจะเป็นโคมไฟที่เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วนะครับบริเวณด้านล่างของตัวโคมไฟยังมาพร้อมกับไฟส่องบริเวณพื้นที่ที่กระบะท้ายให้อีกด้วยนะครับด้านท้ายของตัวรถก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับกันชนเป็นสีดำคันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหลัง 4 ตำแหน่งนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่มีแล้วก็ไม่มีกล้องมองหลังซึ่งราคาเนี้ย แล้วก็รถไซส์ขนาดนี้เนี่ยควรมีจริงๆแล้วกล้องมองหลังเนี่ยควรจะเป็นมาตรฐานได้แล้วนะครับแล้วเอากล้องรอบคันไว้เป็นรุ่นบนๆก็ได้แต่ตอนนี้รุ่นบนๆมีกล้องมองหลังแต่ไม่มีกล้องรอบคันในขณะเดียวกันอย่าง XLT นี่ก็ถือว่าตัดกล้องมองหลังออกไปอยากได้กล้องมองหลังต้องไปเลือกรุ่น Limited ซึ่งผมว่าราคานี้เนี่ยมาได้แล้วนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม FX4 Max ไม่มีกล้องมองหลังแต่จริงๆมันไม่ใช่ ดูแล้วมันไม่น่าใช่สาระสำคัญอ่ะเพราะว่าที่เครื่องยนต์คุณเปลี่ยนได้ทำไมกล้องมองหลังคุณใส่ให้ไม่ได้ถูกต้องไหม นะครับอ่ะ ช่างมัน นะครับไปติดเอง <laughs> อักษร XLT นะครับอักษร Ranger ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ มือเปิดฝาท้ายเขาก็ไม่ได้ทำมาเป็นสีดำเงานะครับเพราะว่า มันอาจจะต้องแบบเปิดบ่อยแล้วก็เวลาที่เราขนของขึ้นอะไรพวกนี้บางทีมือเราเลอะมือเราสากมือเราเปื้อนนะครับก็จะได้แบบเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายแล้วก็สีไม่ถลอกง่ายๆด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วกันนะครับในรุ่นนี้ไม่มีระบบผ่อนแรง ที่ฝากระบะท้ายนะครับอยากได้ต้องเริ่มต้นซื้อตัว Limited แต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเบิกอะไหล่มาติดตั้งได้อยู่แล้วแหละนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับคันนี้เขาไม่ได้ติดตั้ง liner มาให้เราก็จะได้เห็นว่านี่คือพื้นกระบะ standard จากโรงงานที่ยังไม่ได้ติดตั้ง liner ก็จะแบบนี้นะครับ ในรุ่น XLT ก็จะไม่ได้ตกแต่งเหมือนกับพวก Wildtrak พวก Raptor นะครับ งานวัสดุบุนุ่มก็จะน้อยกว่า อย่างเช่นบริเวณแดชบอร์ดด้านบนพวกนี้นะครับ แล้วก็งานตกแต่งนี่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้ XLT เนี่ยถูกนำไปพัฒนาไปเป็น FX4 Max นะครับ เพราะว่าไอ้ชิ้นตรงนี้ไงที่ผมเคยบอกว่าตัวนี้สามารถจะเปลี่ยนแล้วก็ประกบลงมาเป็น Upfitter Switch ที่มีทั้งหมด 6 พอร์ตด้วยกันแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Wildtrak รุ่น Raptor เนี่ย ตรงนี้เขาจะบุนุ่มมาหมดเลย แล้วเขาจะไม่ได้มีเว้นตรงนี้ คือถ้ามันจะเปลี่ยนมันต้องยกทั้งหมด ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ซึ่งผมว่าน้อยเกินไป ในความเป็นจริงแล้ว ควรจะมีถุงลมนิรภัยเป็นม่านด้านข้างได้แล้ว นะครับ อย่างโตโยต้าเจ้าตลาดเนี่ยเขาให้เรื่องนี้มาหมดเลยนะครับ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยที่หัวเข่าด้วยสำหรับอันนั้นคือเจ้าตลาด แต่สำหรับ XLT รู้สึกว่า สองอันคู่หน้าเนี่ยน้อยไปหน่อยนะค อุปกรณ์ที่ในรุ่นนี้มีก็คือระบบหน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto อยู่แล้ว อันนี้เขาติดตั้งให้นะครับ ระบบปรับอากาศนั้นยังไม่ได้เป็นแบบ auto นะครับ แต่ว่าการตกแต่งหรือสวิตช์ที่ให้มาผมว่าหน้าตาดูดีนะฮะ แต่ยังไม่ได้เป็น auto ฉะนั้นก็จะยังไม่ได้แยกฝั่งนะครับ แต่พวกไล่ฝ้าต่างๆเนี่ย มีให้ปุ่มค่อนข้างที่จะครบนะครับ มี power outlet นะครับขนาด 12 โวลต์อยู่ด้านหน้า 1 ตำแหน่ง มี USB สำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ด้านล่างแล้วก็มีมุมด้านขวาให้มา 2 ตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถยังรองรับสวิตช์ควบคุม traction control ด้วยนะครับ เปิดปิดได้นี่ตรงนี้ แล้วก็ ระบบเกียร์นะครับ นี่คือหัวเกียร์ของเขานะครับ รองรับการใช้งานแบบ manual mode ด้วยนะครับ ผลักเข้ามาแล้วก็บวกลบได้นะครับ การตกแต่งนะครับที่วางแก้ว นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ 3 ก้านนะครับ มาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แต่ยังไม่มีระบบแปรผันนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบความปลอดภัยอย่างที่พวก Wildtrak เขามี เช่นควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน ช่วยดึงพวงมาลัยอะไรพวกนี้เขาไม่มีนะครับ รวมไปถึงแจ้งเตือนการชนต่างๆ แต่ว่าปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยยังเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ในระดับราคานี้ให้ระบบควบคุม volume การปรับเสียงลดเสียงเปลี่ยน track เพลงนะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงจาก Ford Sync 3 ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้ตัวรถไม่ได้ติดตั้ง Push Start มาให้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยระบบไฟหน้านั้นเป็นไฟหน้า auto ที่มีสวิตช์ควบคุมอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ตรงนี้กระจกมองด้านข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ รวมไปถึงการพับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะฮะ มาตรวัดเรือนไมล์ของ Ford Ranger รุ่น XLT เนี่ยไม่ได้เหมือนกับในพวก Wildtrak เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ การตกแต่งก็รู้สึกว่าดูดีกว่าหลาย ๆ รุ่นที่เป็นรุ่นท็อปในบรรดาคู่แข่งเขาด้วย มาตรวัดเรือนไมล์ด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็มีการบอกตำแหน่งของอุณหภูมิของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ตรงกลางเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ มีสถานะบอกเรื่องของ ประตูนะครับ สถานะของอัตราความประหยัดเอเวอเรสของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดย Ford Ranger XLT ในรุ่นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร เกียร์ Auto 6 Speed เท่าที่ผมได้ใช้งานนะครับ ใช้งานทั่วไป 11.2 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ประหยัดแต่ไม่ได้กิน คือกลางๆ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่มีขายอยู่ในณเวลานี้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ยังสามารถที่จะ ดูข้อมูลอย่าง Trip A Trip 1 Trip 2 ได้นะครับ ก็เลื่อนที่พวงมาลัยหมดเลย การเข้าไป setting ข้อมูลตัวรถนะครับ แสงนะครับ ระบบปัดน้ำฝนต่างๆ คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงนี้ เพียงแค่กดที่พวงมาลัยนะครับ ตัวรถยังรองรับระบบกุญแจ My Key ด้วยนะครับ เข้าไป setting ได้นี่ฮะ My Key นะครับ Create My Key ก็คือกุญแจของเรานี่แหละนะครับ ก็มีมานานแล้วนะครับสำหรับระบบนี้เปิดข้อมูลคู่มือการขับขี่นะครับ แล้วก็จะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในการ setting ค่าต่างๆสำหรับระบบกุญแจของเขานะครับ ข้อมูลระยะทางน้ำมันภายในถังนะครับ เดินทางไปเท่าไหร่อะไรอย่างไรกดดูได้นี่เลยฮะที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ส่วนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ปุ่มตรงนี้นะครับ กดเซตใช้งานง่ายๆ เปิดระบบที่ปุ่มตรง ข้างบนตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแล้วนะครับ Ford Ranger ยังให้ระบบควบคุมความเร็ว หรือจำกัดความเร็ว นะครับ เรียกว่าพวก Limit Speed นะฮะ ก็คือปุ่มตรงนี้ ถ้าคุณกดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเซตนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะเลื่อนความเร็วที่คุณต้องการให้รถขับไม่เกิน คือเช่นสมมุติว่ากฎหมายบ้านเราตอนนี้บนทางด่วนกฎหมายใหม่นะ สมมติกฎหมายใหม่แต่ยังไม่แน่ใจว่าป้ายจราจรเนี่ยบังคับใช้ทุกที่หรือยัง สมมติเขาบอกว่าไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณตั้งไว้เลยครับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยปกติแล้วถ้าคุณนั้นขับด้วยตัวของคุณเอง พยายามขับให้ได้ 120 บางจังหวะมันเป็นทางลงเนิน บางจังหวะขึ้นเนิน มันจะไม่ได้ 120 บางทีมันอาจจะแบบไหลลงเนินแล้วความเร็วเกิน จังหวะกล้องถ่ายแชปเรียบร้อยนะครับ หมายไปถึงบ้าน <laughs> พอมีระบบนี้คุณตั้งไว้นะครับ เท้าคุณไม่นิ่งอย่างไรก็ตาม รถไหลลงเนินอย่างไรก็ตามนะครับ ระบบจะสั่งการแล้วก็บังคับให้ตัวรถวิ่งไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดได้ปิดได้เพิ่ม limit ได้นะครับ นอกเหนือจากระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แล้วนะครับ ก็จะมี limit speed ให้ด้วย และถ้าหากว่ามีข้อสงสัย สมมุติว่าคุณตั้ง limit speed เอาไว้ที่ 120 หรือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะ เติมคันเร่ง แล้วไม่ต้องการกดออกจากระบบนี้ ให้คุณนั้นกระแทกคันเร่งไปเลยฮะ กดไปเลย ระบบก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ คุณต้องการออกจากระบบนี้ แล้วแบบใช้ความเร็วนะช่วงขณะนี้เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นการตัดสินใจของคุณเอง เขาจะแบบ กวาดรอบให้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ แต่ถ้าหากว่าคุณค่อยๆกดช้าๆ มันจะเหมือนรถเหยียบไม่ขึ้น คือมันจะคาไว้ที่ความเร็วตรงนั้นนะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะไม่สวิงด้วย อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็จะมีการตกแต่ง ที่เปิดประตูนะครับ เดิมๆถ้าจำไม่ผิดของเก่าๆเนี่ย มันก็จะเป็นพวกสีแบบสีเงินนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบออกเป็นเหมือนแดงๆนิดๆนะครับ แต่ก็ดูยังเป็นสีเหมือนพวกโครเมียม แล้วแต่เฉดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ากระทบกับอะไรด้วยนะครับ กระจก Auto นะครับ ให้มาแค่บานเดียว บางเจ้าก็ให้ 4 บานเลยนะครับ เช่นแบบ Toyota Hilux Revo ตัวท็อปๆนะครับ อันนี้ก็บานเดียวนะฮะ แล้วก็ นี่ ไม่มีไฟนะครับ มีแต่กระจกมาให้ แต่ให้มาทั้งสองฝั่งที่เก็บแว่นมีให้นะครับ แล้วก็ให้กระจก มองหลังแบบตัดแสง Auto ด้วยนะครับ รุ่นนี้ติดตั้งให้ก็ถือว่าโอเคดี เพราะบางเจ้าตัวท็อปก็ไม่มีให้นะครับ อันนี้ก็หุ้มหนังตัวเบาะเหมือนเดิมนะครับ ใช้เฉดสีเป็นดำหมดเลยนะครับ อาจจะมีการเล่นลวดลายแซมเข้าไปบ้างนะครับ แล้วก็เดินด้าย สีที่มันตัดสลับกับตัวเบาะที่เป็นสีดำบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วการนั่งฟองน้ำการซับแรงสะเทือนต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ เบาะนั่งด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ เบาะนั่งด้านหน้ายังไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ด้านหลังยังไม่มีระบบปรับอากาศมาให้นะครับ มีเพียงแค่ power outlet ขนาด 12 โวลต์นะครับ ไม่มี USB นะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลย พื้นที่วางขา Ford เป็นรถคันหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกคับแคบอยู่แล้วนะครับ โอเค นั่งแล้วอาจจะถ้าเทียบกับพวก D-Max เขาดูโปร่งโล่งสบายกว่า แต่ในขณะเดียวกันความแน่นหนาปุ๊บปั๊บตึกตักเนี่ย Ford เนี่ยก็มีความโดดเด่นเรื่องนี้มากกว่า เอาล่ะนะครับ นี่คือ Ford Ranger นะครับ เรื่องของ interior ภายในนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการขับขี่นะครับ เราพูดกันไปเลยนะครับ ในรุ่น XLT ที่ใช้เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ จะแตกต่างจาก FX4 Max ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาก็คือเรื่องของไดชาร์จแล้วก็ชุดสายไฟต่างๆนะครับ โดยไดชาร์จของ XLT 2.2 ลิตร นั้นมีกำลังไฟอยู่ที่ 150 แอมป์ ในขณะที่ถ้าเป็น FX4 Max เนี่ยเขาจะขยับขึ้นไปเป็น 250 แอมป์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ 2.2 ลิตร ให้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 160 แรงม้าที่ 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 1,600 ลากแบบ flat torque ไปถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกอัปเกรดมาแล้ว 1 ครั้ง หลังจากที่มีการ minor change ครั้งแรกนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของหน้าตานะครับ เดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 150 แรงม้าเท่านั้นนะครับ ก็ขยับมีม้าเพิ่มขึ้นอีก 10 ตัวนะครับ อัตราเร่งถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ออกตัวแบบรุนแรงรวดเร็วนะครับ แต่ว่ามีกำลังให้ใช้แบบเหลือเฟือเลยนะครับ เดิมเนี่ยผมเองเนี่ยมี BT50 ตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ 150 แรงม้า 2.2 ลิตร เช่นเดียวกันเกียร์อัตโนมัติ มีทั้งรุ่นที่เป็น manual 6 speed แล้วก็ AT บอกเลยว่ามันเพียงพอต่อการเดินทางไปเหนือล่องใต้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกพิสูจน์ด้วยกาลเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วว่ามีความทนทานมีอะไร เพราะว่าขายไปเยอะนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนนั้นเลือกซื้อรุ่นนี้เพราะบางทีอาจจะแบบมีความไม่มั่นใจกับเครื่องยนต์ใหม่ก็ได้นะครับ แม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่าเครื่องยนต์ใหม่ได้ถูกการปรับปรุงมาแล้วก็ตามใช่ไหมครับ เราต้องรอการพิสูจน์ในระยะเวลาที่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ และนี่ฮะคืออัตราเร่ง0ถึง100นะครับที่เราได้ลองวิ่งกันดูนะครับ ผมไม่ได้ลง detail รายละเอียดมากมายนักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ XLT 2.2 ลิตร 6AT คันนี้นะครับ เพราะว่าบอกเพียงแค่จุดที่มันแตกต่างจาก Wildtrak บอกที่มันมีการอัปเกรดขึ้นไปเป็น FX4 Max เท่านั้นนะครับ เพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยมันไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นัก แต่เราก็เห็นฟีเจอร์เด่นๆ ที่คุณจะได้ใช้กันแน่ๆนะครับ พวงมาลัยของ Ranger นะครับในรุ่นนี้เป็น XLT ก็ให้ความนุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็ขับในเมืองคล่องตัวนะครับเลี้ยวยูเทิร์นง่ายนะครับคันเร่งนะครับ อาจจะไม่ใช่คันเร่งที่แตะแล้วมาแตะแล้วมา แต่ว่าตอบสนองต่อเท้าได้ดีผมใช้คำพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราแตะคันเร่งไปเนี่ยอาจจะมีอาการรอจังหวะสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พอ รถมันคำนวณได้ว่าเอ้ยตอนนี้คุณได้ kick down เนี่ยนะครับรถก็เร่งรอบให้เราได้ นะฮะ คือเป็น รถที่ยังไว้ใจได้ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับนี่ฮะ เห็นไหม นิ่งอยู่นะครับ เวลาที่แบบรถเริ่มเสียอาการระบบ traction เข้ามาทำงานได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลย จัดการตัวรถได้ไว แม้ว่าตัวรถเนี่ยจะน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆในย่านความเร็วสูง เวลาที่เรากดเพื่อที่จะใช้ความเร็วเนี่ยนะครับรถค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยถือว่ามีพอใช้งานไม่ถึงกับพุ่งทะยานขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าช่วงล่างการเก็บอาการรอยต่อคอสะพานเนี่ยเก็บดีมากนะครับ แล้วก็อาการดิ้นอะไรเนี่ยมีอยู่บ้างนะครับ เมื่อเจอ ผิวถนนที่มันแบบอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นคลื่นๆนะครับ แต่ว่า เวลาที่รถเสียอาการอย่างที่ผมบอกไปว่าระบบต่างๆ แล้วก็การคุมตัวรถเนี่ยยังทำได้ค่อนข้างที่จะ แม่นยำอยู่ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในการขับขี่ได้ดีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระบบเบรกนะครับ คือไม่เป็นปัญหานะฮะเท่าไหร่ คือยังให้ความมั่นใจได้ดี ในแง่ของว่าเวลาที่เราค่อยๆคลอเบรกเนี่ยนะครับ รถก็ลดความเร็ว ชะลอความเร็วได้ตามที่เรารู้สึกว่าเราคำนวณได้ แต่การเบรกถึงจุดหยุดนิ่งก็ขึ้นอยู่กับณเวลาแล้วก็ณความเร็วของตัวรถด้วยนะครับ 60 ถึงจุดหยุดนิ่ง หรือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจุดหยุดนิ่ง คือโมเมนตัมตัวรถเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตามความเร็วแล้วก็น้ำหนักตัวรถอยู่แล้ว แต่ก็โดยรวมแล้วภาพรวม Ranger ยังเป็นรถที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ ถือว่าดี การเก็บอาการในโค้งเนี่ยก็ถือว่ารถทำได้ดีอ่ะเนี่ยฮะเราลองนะครับเป็นโค้งยูเทิร์นนะครับเห็นไหมฮะ เข้ามาเข้าชิดเนี่ย นี่ฮะ เห็นไหมครับอาการออกเนี่ยน้อยมากนะครับออกแล้วเก็บอาการเนียนนะครับรถคุมแรงบิดของล้อได้ดีเลยนะครับ ผมชมนะครับ อาการดีดของช่วงล่างด้านหลังเนี่ยก็น้อยกว่าคู่แข่งเยอะนะครับนี่คุณดูฮะ โค้งครับ การชะลอความเร็วนะครับเห็นไหมฮะพอผมชะลอแตะเบรกนุ่มนวลเลยนุ่มนวลเลยเห็นไหม นุ่มนวลเลย นะครับ ถือว่า น่าประทับใจครับเรื่องของการขับขี่การเก็บเสียงดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Ranger นะฮะไม่ต้องไปแตะอะไรกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงลมนะครับเสียงเครื่องยนต์ภายในห้องโดยสารอะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าต้องการรถที่ขับดีนะครับแล้วก็ ตัวรถหน้าตาออปชั่นถือว่าพอได้ประหยัดน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับ Ford Ranger รุ่น XLT 2.2 ลิตรยังเป็นตัวรถที่น่าสนใจนะครับยังไงเรื่องของช่วงล่างทั้งด้านหน้าและหลังก็รู้สึกว่าเราขับเราประทับใจนะครับยังยืนยันคำเดิมแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังขาดหายไปอันนี้ผมรู้สึกว่ามันคือถ้ามันมีมาเนี่ยมันจะสามารถตัดสินใจในการที่จะซื้อเนี่ยได้ง่ายขึ้นในระดับราคาเนี้ยไม่ถึง 900,000 เนี่ยเป็นระดับราคาที่น่าสนใจสำหรับตัวรถแล้วนะครับคือถ้าได้ กล้อง มองหลังแล้วก็ถุงลม ทั้งหมด 6 ตำแหน่ง จะจบเลยนะครับสำหรับในรุ่นนี้ นี่คือ Pick-Up Truck Series นะครับใน EP ที่ 5 ของเรานะครับ เราก็จะสลับกันไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวคันเดี่ยวบ้างเดี๋ยวคู่บ้างเดี๋ยวคันนั้นคันนี้บ้างนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรให้น่าสนใจเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามทั้ง Facebook YouTube Blogdit Instagram รวมไปถึงเข้าไป กดติดตามหรือว่ากดรับฟังกันทาง Podcast ทาง Spotify ของ MassAutoCar ด้วยนะครับอาจจะลงคลิปช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่ก็ เดี๋ยวมีมาเสิร์ฟให้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ผมตระกูลลินทมิตรและทีมงานของ Mass Auto Car ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ